สวัสดีฮะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะฮะมาพบกับพี่เสกหิวโซอีกแล้วนะฮะ วันนี้เอ่อก็เหมือนเดิมฮะพี่พี่เสกก็จะมาทำกับข้าวให้ทุกคนได้ดูเหมือนเดิมนะฮะเพราะว่า ต้องมาทำรายการแทนจารย์ต้องนะฮะแต่จารย์ต้องตอนนี้พักผ่อนน่าจะอีกยาวนะฮะ ก็เราวันนี้พี่เสกนะฮะจะทำเมนูนี้ เมนูที่ง่ายๆนะครับก็คือ อ่าเป็นกับแกล้มก็ได้กับข้าวก็ดีนะฮะ เมนูนั้นก็คือนี่นะฮะพี่น้องครับนี่คือ เอ็นไก่นะฮะ วันนี้เราจะทำ ลาบเอ็นไก่ทอดนะฮะวัตถุดิบก็มีเอ็นไก่นะครับผมเอ็นไก่อันนี้ หอมผักชีนะฮะหอมผักชี นี่มีมะนาวนะฮะมะนาวแล้วก็แตงกวาไว้เป็นเครื่องเคียงนะฮะ แล้วก็มีผงนัวนะฮะผงนัวแล้วก็ แป้งทอดกรอบนะครับ ต่อไปก็จะเป็น พริกข้าวคั่วนะฮะ น้ำปลานะครับ โอเควัตถุดิบก็มีประมาณนี้นะฮะ เรามาดูวิธีทำการทำดีกว่านะครับว่าขั้นตอนการทำเป็นยังไงบ้างนะฮะโอเคจัดไปครับ ตอนแรกนะเดี๋ยวพี่เสกหั่นหอมผักชีก่อนเลยนะฮะ นี่ ลงไปนะฮะหั่นเลยฮะหั่นเล็กๆนะฮะ ซอยนะฮะซอย โอเคเรียบร้อยฮะ ต่อไปนี่เป็น แตงกวานะฮะพี่เสกจะหั่นไว้เป็นเครื่องเคียงนะหั่นง่ายๆเลย ปึ๊บนี่นะฮะ ผ่าครึ่งเลย กวาของเรา โอเคเรียบร้อยฮะแตงกวาเอาไว้เป็นเครื่องเคียงนะฮะ ขั้นตอนต่อไปนะฮะเรามาหมัก เอ็นไก่นะฮะใส่เอ็นไก่ลงไปเลยนะฮะ นี่นะฮะโอเค นี่ก็ใส่แป้งนะฮะแป้งทอดกรอบลงไป นะฮะ ใส่แป้งทอดกรอบลงไปเลยนะฮะ โอเค ตามด้วยเกลือนิดหน่อยนะฮะไม่ให้เพื่อไม่ให้เอ็นไก่ คาวนะฮะใส่เกลือไปนิดนึงโอเคขั้นตอนต่อไปนะฮะเคล็ดลับนี่สำคัญมากนะครับน้ำใส่ลงไปนิดนึงนะต้องเป็นน้ำเย็นจัดมากๆเลยนะฮะ ถ้าน้ำไม่เย็นมันจะไม่กรอบนะครับโอเคใส่น้ำเย็นจัดลงไป เรียบร้อย นี่คนให้เข้ากันเลยนะฮะ นะฮะ โอเคเตรียมตัวไปทอดเลยนะครับ โอเคนะฮะขั้นตอนต่อไปพิเศษก็จะทอดเอ็นไก่นะฮะคือจุดไฟอ่าจุดเตาแก๊สเลยนะฮะ ใส่น้ำมันลงไปเลยนะฮะ โอเคนะฮะหลังจากที่น้ำมันเริ่มเดือดแล้ว เราก็ใส่ เอ็นไก่ที่หมักไว้ลงไปเลยนะฮะ นี่นะฮะใส่ไปเลย ทอดไฟกลางนะฮะ จะได้ เหลืองหอมอร่อยน่ากินนะอันนี้เคล็ดลับของจารย์ต้องนะฮะจะทอดไฟกลางก่อนนะครับ โอเคทอดไฟเดียวให้หมดเลย โอเคนะฮะเริ่มใกล้จะสุกแล้วเราพลิกด้านนะครับกลับด้าน โอ้โหหอมน่ากินมากเลยครับท่านผู้ชมโอ้โห สุดยอดเลย พี่เสกบอกว่าสุดยอดเลยนะฮะ นี่ฮะ โอ้โหเฮ้ยท่านผู้ชมฮะพี่เสกบอกเลยว่า โหเหลืองน่ากินแล้วครับโอ้โหดูครับสีสันหน้าตา เหลืองน่ากินมากเลยครับ หอมมากเลยครับท่านผู้ชม โอเคนะฮะท่านผู้ชมหลังจากที่เราทอดจนสุกเหลืองหอมแล้วทีนี้ เราตักใส่ชามพักไว้เลยนะฮะ รอให้เย็นนะนี่นะฮะหน้าตาน่ากินมากเลยฮะ ตักใส่ชามพักไว้เลยโอเคนะฮะหลังจากที่เราทอดเอ็นไก่จนกรอบแล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็นแล้วนะฮะเรามาดูวิธีการปรุงเลยนะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะฮะพี่เสกจะใส่ นี่นะฮะต้นหอมกับผักชีหั่นลงไปเลยนะฮะใส่ลงไปเลยใส่เยอะๆเลยฮะเนี่ย ใส่ลงไปเยอะๆเลยโอเค ร้อย ขั้นตอนต่อไปนะฮะใส่น้ำปลาเลยนะไม่มีสูตรตายตัวนะใครชอบแบบไหนก็ใส่ลงไปเลยนะฮะ ปลา ตามด้วยนี่เลยนะฮะผงชูรสนะฮะ ผงชูรสไม่เป็นไร นะใส่พริกป่นลงไปใครชอบเผ็ดมากก็ใส่เยอะนะฮะ ใส่อาจิ๊ดจัดเลยนะพี่น้องโอเค ร้อย ต่อไปใส่มะนาวลงไปเลยนะบีบลงไปเลยพิเศษใส่แค่สองซีกพอนะฮะ โอเคเรียบร้อย ท้ายสุดนะฮะท้ายสุดท้ายข้าวคั่วนะฮะที่ต้องใส่ข้าวคั่วสุดท้ายเพราะว่ามันจะได้หอมๆนะถ้าใส่ก่อนแล้วมันจะอืดนะฮะใส่ข้าวคั่วสุดท้ายเสร็จแล้วที่เราคนให้เข้ากันเลยนะฮะ หอมมากเลยท่านผู้ชม ขั้นตอนสุดท้ายนะเราใส่พริกหั่นเฉียงลงไปนิดนึงฮะเพื่อเพิ่มความสวยงามน่ารับประทานนะฮะโอเคเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเมนู ลาบเอ็นไก่นะฮะ นี่นะฮะ นี่นะฮะเรียบร้อยแล้วโอ้โหง่ายมากเลยท่านผู้ชมฮะ โอเคหลังจากนั้นเราตักใส่จานเลยนะฮะ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe หรือกดติดตาม แล้วกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ